สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกม
เกม
นั่นแหละพูด ท่านผู้ชมคิดว่าใครวันพูด บางกดหนึ่งผมกดสองนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวนี้
โอเคก็ได้ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Weird Strict Dad นะครับ เดี๋ยวจะทำปกคลิปเอาไว้ กดแชร์ กด Subscribe
เรา
แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราได้เสมอ
ถ้าไม่เปิดคลิปให้ผมฟังนะคนเดียวค่ะดูเป็นพัน
ใช่ เอาแบบนั้นนะครับ ผมขอนะ ผมอยากได้เงินจริงๆเลย จอยเข้ามาเลยใครอยากเห็นผมเล่น chapter 4ก็คอมเมนต์มานะครับ แต่
ผียังไม่
ไม่ chapter 3พูดผิดครับท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะครับ ไปเลยนะทุกคนว้าว โอเค ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายขอเล่น
โอ้
ชิลไอเกรส ตอนนี้ เสียงอ่างเปานะครับพอแป๊บนึงนะ ท่านผู้ชมขอแป๊บนึง
ตกใจนะเสียงผมแปลกไป
ไม่ใช่อ่างเปาเราลืมโทรเข้าไปหานายในคอมมันต้องโทรกับนายในคอม โอเคครับท่านผู้ชมมันเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยนะครับ ก็แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมขอ โอ้ยแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับ โอเคครับท่านผู้ชมผมมาแล้ว Clean trash inside the house ตอนนี้พวกเราต้อง
เก็บขยะ
ใช่ แป๊บนึงนะโอเคท่านผู้ชมเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดตรงเทคนิคก็ขอโทษทาง พี่ๆน้องๆด้วยนะครับว่า แต่ผมขอ อธิบายกับคนนั้นหน่อยนะครับผม add เพื่อนไปแล้วนะครับใน The Strongest Battlegrounds นะครับยังไม่ได้หนึ่งอีกครับผมอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับทุกคนอย่าลืมนะ ผมอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ครับ คอมเมนต์อะไรมาผมอ่านหมดจะขอผมหนึ่งหนึ่งอะไรก็มาหมดครับเพราะผมมี ลูกสมุนนะครับชื่อว่าวายุนิไม่เนมนะครับ นายหันหน้ามาหาเราแบบนั้นสิ เปา
ว่า
เป็นลูกสมุนเราใช่ไหม
คนเมื่อกี้
ถ้าผู้ชมคิดว่า
คนหนึ่ง
ไอเดียเป็นลูกสมุนผมกด1ถ้าไอเดียไม่ใช่ลูกสมุนผมกด2ครับ เดี๋ยวตอนนี้ไอเดียมาแล้วครับท่านผู้ชม
เร็วเร็วเร็วหิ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 วแล้วพ่อ
กินของนายแล้วไปแล้ว ท่านผู้ชมคิดว่าผมบ้าพลังเกินไปกด1ครับไม่บ้าพลังกด2ครับ
เดี๋ยวโทรใหม่แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นตัวเกมนะครับคือเราต้องหยิบ อาหารนะครับแล้วก็ไป ใส่เครื่องไมโครเวฟ และทีนี้ก็ไปวางกินกับพ่อนะครับทำหลายๆอันเผื่อไว้เลยอย่างที่ผมทำแล้วก็เอาน้ำนะครับจะมีด้านซ้าย มี thirst ก็คือต้องดื่มน้ำนะครับ แล้วก็ hunger นะครับก็คือกินอาหารครับส่วน energy ก็คือต้องนอนนะครับ แล้วก็
ขอให้ทุกคนเข้ามาเต็มก่อนแล้วค่อยกด
กดก็กดเลยครับพ่อแล้วก็แค่ อันเดียวนะครับหมดอ่ะ พวกเราก็จะเลือกรถไปเรื่อยๆจะตายครับเพราะเราต้องทำตามกฎนะครับ ตอนนี้ก็เพื่อนผมก็ไม่พูดอะไรเลยเพราะเพื่อนผมวางสายโอ้ my god ผมต้องโทรใหม่โอ้ my god ให้มีเสียงขออภัยนะครับ ฮัลโหล
เพื่อนผมไม่เข้าใจ
เออ
คนปิดไฟนะครับ objective ต่อไปก็คือตอนด้านขวานะครับต้องปิดไฟนะครับ ก็ปิดไฟทั้งหมดในบ้านเลยครับ
ลงมาในปาก
รวมถึงห้องทุกห้องเลยนะครับห้องนอนห้องน้ำห้องจอดรถ ห้อง โอ้ทุกห้องแหละครับผมขี้เกียจพูดนะคะท่านผู้ชม แต่มันมีห้องนึงไม่ได้ปิด อ๋อนี่ น้ำ ต่อไปนะครับไป ที่จริงถ้าพวกเราทำอะไรเสร็จแล้วพวกเราสามารถเปิดไฟได้นะครับใช่ไหมอังเปา อังเปา เหยียบใส่เลยนี่แน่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 อังเปา ฮัลโหล ทุกคนท่านผู้ชมคิดว่าอังเปา AFK ใช่ไหมครับใช่ครับพอ AFK ทุกคนพูดถูกแล้ว ทีนี้ผมก็ต้องเปิดทีวีแล้วนั่งดูทีวีอย่างสบายสบาย ที่ผมนั่งได้ก็ผมคานนะครับ ไม่ใช่คานสินั่งย่อนะครับ มีโมนาลิซาด้วยโอ้โห ก็มีรูปภาพ เต็มไปหมดแล้วก็มีสวิตช์ไฟตรงนั้นไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้ครับแต่ผมจะเปิดนะ ก็ ไม่ขี้เกียจฟังผมขึ้นไปดีกว่าถ้าคุณผู้ชมคิดว่าผมควรฟังไหม <laughs> ติดแล้วก็สิไปแล้วตุ้ม บ่ม อังเปาในตื่นสักที ตื่น ปาแก๊สใส่หน้าทุ่มอังเปาตื่นแล้วคือ สงสัยเขาตาย อังเปา อังเปา เพื่อนผมไม่ได้ยินผมครับท่านผู้ชม อย่านะอังเปานายอย่าบังอาจนะอังเปา เปาใคร AFK อังเปา คืออะไรอ่ะ โอเคเอาหน่อย พ่อมา
กินเม็ดหนึ่งแล้วฟันออก นี่นะ
ก่อนเลยพ่อเปิดไฟมันกดไฟฉายได้นะครับผมเล่นในคอมนะครับก็ ถ้าไฟฉายก็กดตัว F นะครับเพื่อที่จะเอาไฟฉายออกมาแต่ถ้าไม่เอาไฟฉายก็ กดตัว F เหมือนเดิมครับ
กิน
อันนี้คือ tutorial นะครับ มันมีแค่4 gas can ต้องใช้ให้ประหยัด ใช้ CCTV เพื่อหยุดอ๋อนั่นไม่ใช่พลังงานครับถ้าเราไม่ต้องนอนก็ แบบใช้แบบประหยัดไม่ให้พลังงานมันหมดครับแล้วก็อันนี้
เร็ว
ถ้าพ่อมาก็อธิบายคนดูอยู่อันนี้ไม่จำเป็นก็ได้ครับส่วนต้องอันนี้ทำตามหมดที่ผมอธิบายไปต้นคลิปครับโอเคอ้าวตอนนั้นมีอย่างนั่งเราทำไมเนี่ย ไป ไม่ยังอยากกูแช่ไป
ไม่ได้ทำอะไรเลย
มีรูปหมาชิบะแล้วก็โกโจแล้วก็ ชายเกเร
มันคือจวน
แล้วก็ ใครก็ไม่รู้ โอเค ต้องดื่มน้ำแล้วก็ water เอาไว้เผื่อ
ตายแล้วเราหิวน้ำไม่ใช่เราหิวข้าว
เราจะไป ต้องดูวันนี้ไว้ดีๆอังบอระวังพ่อตื่นเฮ้ย นี่เป็น generator ทำอาหารเผื่อไว้เลย ทำอาหารเผื่อไว้ท่านผู้ชมเรียก ทำไมตายอ่ะ ทำไมไม่ตายอย่างเบา
หิวข้าว
หิวข้าวเหรอ เอ้าอะไรอ่ะ ท่านผู้ชมผมตอนนี้ผมทำอาหารไม่ได้เลยครับ ท่านผู้ชมคิดว่าผมจะทำอาหารได้ไหมวันนี้โอ้ช่วยแล้ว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 กินอาหารกินอาหารโอเคเมงจุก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 มาดิมาดิมาดิจุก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 มาดิมาดิจุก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 อยู่ดี stamina หมด oh my god จุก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 ท่านผู้ชมดูดิ ท่านผู้ชมดูดิท่านผู้ชมดูอะไรแก ปีนโต๊ะไม่ได้ช่วยแล้ว
อ่า
อ่ะบายาโลโกอามายาโมโจเนกาโจโจลากาโตลากาเตโรตาบีโก อะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ภาคต่อไป
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ยเราต้องผ่าน chapter นี้ก่อน เริ่มมาก็แพ้เลยอะท่านผู้ชม
ให้ดู
เออ มาเบาจอย chapter เรามาใหม่
เดี๋ยวก็ต้องโดนหมดนะ
ไม่มี
ภาคสอง
ภาคหนึ่งก่อนมันต้องผ่านภาคหนึ่งก่อนสิ
อ้าวความไม่ตูนเฉยเลยภาคสอง
เปาจอยเรามา ตกใจ เมื่อกี้ท่านผู้ชมคิดว่าผีปิดใช่ไหมครับ ใช่ครับ เมื่อกี้ผมปิดครับ
ให้ปิดไฟ
ปิดเอาไว้ ปิดเอาไว้ ผีจะได้ไม่หลอกคุณ ยังเล่นยังนี้โอ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ถ้าผู้ชมคิดว่าถ้าผมติดลิขสิทธิ์ถ้าผู้ชมจ่ายให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมถ้าคุณไม่จ่ายให้ผมจะหนีไปทุบบ้านคุณแล้วก็เผาบ้านคุณนะครับ คุณได้ยินผมใช่ไหมครับ ผมจะเผาบ้านคุณแล้วก็ลบไอดี Fortnite คุณไม่ให้คุณเล่น Fortnite ตลอดไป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 
บวม
อังเปาก็พูดว่าบวมอยู่นั่นเลยเพราะนายบวมน้ำไง
บวมปิด
ห้าม ไป ทำอาหารเร็วของเรา พอได้เปิดไฟฉายก็ได้
โหลดเลยเร็วแม่เขาจะวาง
เด้อ
โต๊ะที่โต้ไปเลย
ตอนนี้มืดมากเลยครับท่านผู้ชม เอาบอลนะไม่ช่วยเราทำอาหารหน่อย
เที่ยงเก้าอี้น่ะ
ท่านผู้ชมที่ว่าเบาขี้เกียจใช่ไหมครับ ใช่ครับผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
แหละ
เวลาชาร์จก็ชาร์จให้เต็มเวลาเล่นน่ะเล่นช้า
โอ้นี่
แบตเสื่อม
ตอนนี้นะครับอั่งเปาไม่ยอมมาช่วยผมทำอาหารนะครับเหลือแค่ของอั่งเปาแล้วผมนั่งของผมนั่งกิน ยำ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 นั่งไม่ได้เยี่ยม
ตืดตืด เฮ้
ผมมีคำถามทุกคนนะครับ ว่า
เมื่อกี้ผมไม่ได้ทำไมครับ
ผม กินน้ำอะไรอยู่ครับแล้วทุกคนชอบกินน้ำอะไรคอมเมนต์มานะครับ
ผมกินน้ำแดงอยู่ พี่ผมอยาก
ผมใบ้ ให้นะครับว่า น้ำแล้วก็เป็นสีแดงๆครับ แต่ห้ามเรียกว่าน้ำแดงนะครับต้องชื่อยี่ห้อนะครับ พอน้ำไม่ยอมมันเอาจากตรงนี้ก็ได้นี่
นาย
กิน งมงมงม Refill generator แป๊บหนึ่งครับอยากพึ่ง refill ครับทำให้เต็มโต๊ะเลยครับ ไป refill generator ก่อนนะบอสเดี๋ยวเขาให้ eat dinner อีกรอบ โอเคได้แล้ว เดี๋ยวว่าแต่เซอังเบาเร็ววางเอาไว้วางเอาไว้ เรายังไม่ช่วย อย่านะพ่ออย่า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  บอสทำให้เต็มโต๊ะเลย
มา5 นาทีต้องออกไปค่ะใช่ไหมคะ
ครึ่งทางแล้วถ้าผู้ชมคิดว่าอาจจะเบื่อเบื่อหน่อยนะครับเพราะว่านี่มันเกมเก่าแล้วใช่ไหมอังเบา
เต่า รู้บ้าง
ตอนนั้นขึ้น เบาในขึ้นไปเปิด แอร์ด้านบนเลย
อ้าวผมตายตั้งแต่ตอนแรกเดียวทุกคน
โอเค มันวางที่พ่อไม่ได้งั้นทำเผื่อเอาไว้หนึ่งอันเลย
ไปเร็วไปเร็วกลับกลับไปนอน
กลับไปนอนกับข้าวไปนอน
คิดว่าจริง
นอกวางเดี๋ยวติด
อ่ะเบาปิดไฟทั้งหมดปิดไฟทั้งหมด
เป็นเกมที่ตรงว่าดี
บอกให้ปิดไฟได้หมดไหนก็ไม่ฟังโอ้ย
ดูเนี่ย
สำหรับที่นี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะ
ไอเทพอะไรไปเนี่ยวางเร็ว เหนื่อย เหนื่อย
เหนื่อยเหมือนกัน
ครับบาย
โอเค แล้วก็ไปเอารีโมทด้านล่างมีกล้องวงจรปิดด้วย
นี่ยากสุดหนึ่งรอบพอ ได้ตัวอะไร
Turn on TV แล้วก็ขึ้นไปนั่งบนเลยขี้เกียจฟังข่าว เพื่อจะมานอนเร็วนายแย่งที่นอนเราอ่ะ
มันทำอะไร
มันเหมือนที่นอนไมค์ครับนะครับ
อืม
ถ้าเหมือน ที่นอนไมค์ครับกดหนึ่งไม่เหมือนกดสอง
มันคือจวนเห็นไหมจวนหน้าตรง
งาม นี่มันที่ของเราเนี่ยออกไปน้องถังฟ้าพองพองพองเกมิจะปาปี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  Golden Arrow I dare you to fight me เนอะ
Check your dad.
Open front door to check your dad เอามาในไปหน่อยตาไม่คิดเราไปแล้วตานายไปมั่ง
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวพอนายเช็คเสร็จเดี๋ยวเราโดน CCTV ให้นายโดนไล่เลยเอาไว้ละ โอ้ยโอ้ยเจ็บท้องอุ้ย
เดี๋ยวปั๊มตอนเร็วอ่ะ
ดีๆก็ปวดท้องขึ้นมาครับท่านผู้ชม
ได้เวลา
วิ่งดื้อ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 
ตื้อตื้อตื้อดื้อตื้อ
เยี่ยมวางเบาปิดประตูล็อกประตูแบบแน่นหนา ปิดแอร์เยี่ยม มาแล้วจ้าวิ่งสิครับ เอาจริงนะเบาเราสามารถปโกโตโกโตโลกโตโกโตโต เยี่ยมโอเค survive the night โอเคอันนี้ทุกคนก็รู้จากตาแรกที่ผมตายเลยใช่ไหมครับจากอาการ ผมตายครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้เป็นมุมมอง ตายกันหมดเลยอะ หมดเลย
สำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อน
โอ้ย
บาย
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมมาแก้แค้น chapter 1นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคุณจะโดนเผาบ้านแล้วก็ลบไอดีฟอร์ดไล่บ้าน